Orion Camo นะครับที่สุดของ camo ปืนในเกม Call of Duty ที่ใครๆก็อยากได้มาครองนะครับแต่กว่าจะได้มาเนี่ยก็ต้องเหนื่อยทำ quest ตามที่ปืนแต่ละกระบอกมันจะกำหนดไว้ซึ่งก็ใช้เวลานิดนึงนะครับวันนี้ผมมีวิธีการปลดล็อก camo Orion แบบ super easy มาฝากแต่บอกก่อนว่านี่เป็นการใช้ bug นะครับไม่ได้ภูมิใจเหมือนคนที่เขาเก็บ quest ได้มาเองหรอกนะแต่ว่าเอามาใช้ขำๆก็เท่อยู่นะครับถ้าอยากรู้ทำยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปโชว์ของกันก่อนนะครับ เอาเริ่มที่ Assault Rifle แล้วนะ นี่ M4 Orion Tag 56 นะครับ STB นะครับ นี่ Kastov 74U Kastov 545 Vel 46 Vaznev 9K Victus XMR Signal 50 แล้วก็อีกหลาย ๆ กระบอกเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นบอกก่อนวิธีการได้มาซึ่ง Orion ที่คนปกติเขาทำกันเนี่ย มันคือการเก็บ skin ปืน ยกตัวอย่างที่ปืนนี้ก็แล้วกัน Kastov 762 นะครับ วิธีการนะครับก็คือว่าให้คุณเนี่ยเข้าไปดูที่หน้า Customize นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ตรง camo นะครับ ก็จะมี camo แบบธรรมดาอยู่ 4 อันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเก็บเลเวลปืนให้ถึงเลเวล2นะครับ แล้วก็ get 50 kill นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเก็บเลเวลปืนให้ถึงเลเวล8นะครับ แล้วก็ get 20 kill นะครับ ในขณะที่ mounted หรือว่าพิงกำแพงนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเก็บให้ได้ถึงเลเวล14นะครับ แล้วก็ 50 kill ในขณะที่เล็งยิงนะครับ แล้วก็อันนี้เก็บเลเวลให้ได้ถึงเลเวล20 นะครับ แล้วก็ 15 kill จากข้างหลังนะครับลายนี้สวยดีนะครับ แต่ว่า skin ทั้ง 4 พวกนี้เนี่ยจะเป็น skin ธรรมดานะครับ พอคุณเก็บ skin ทั้ง 4 อันนี้แล้วเนี่ย มันถึงจะปลดล็อก quest ที่จะให้เราเก็บ skin ทองนะครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นเงื่อนไขแรกของมันก็คือเนี่ยปลดล็อก camo ด้านซ้ายทั้ง 4 นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ 2 ก็คือ get 3 kill without dying 10 ครั้ง ก็คือต้อง kill 3 ตัวต่อเนื่องด้วยปืนนี้นั่นเอง แล้วก็จะมี skin platinum นะครับ8 Gold Camo Challenge นะครับ อันนี้เขาให้ทำปืนทอง 8 กระบอกนะครับ แล้วก็มี 25 long shot kill ด้วยปืนกระบอกนี้ แล้วก็จะมีอันนี้สวยมาก อันนี้เขาบอกว่าให้ทำ 51 Platinum Challenge นะครับ ก็คือต้องเก็บ skin Platinum อันนี้ให้ครบ 51 กระบอกนะครับ ถึงจะปลดล็อก quest ได้ทำอันนี้ และ quest ที่ 2 ก็คือ 25 Headshot ด้วยปืนกระบอกนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Orion นะครับ ที่สุดของ camo ตัวท็อปที่สุดในเกม Complete 51 Poyamotic Camo Challenge ก็คือต้องปลดล็อก skin เนี้ยให้ได้ครบทั้งหมด 51 กระบอกนะครับ ซึ่งใช้เวลานานมากๆนะครับ และทีนี้เพื่อนๆก็คงสงสัยว่าเฮ้ยเอาแล้วคุณสามารถเก็บ Orion ได้ในไม่ถึง 1 นาทีเนี่ยมันทำได้ยังไงเอาไปดูวิธีการทำกัน อันดับแรกเลยที่หน้าล็อบบี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะที่ 6 จุดตรงนี้นะ Launch Menu นะครับแล้วก็มาที่หัวข้อโซเชียลจากนั้นนะครับก็ให้มาที่กลุ่มนะครับแล้วก็ให้ค้นหากลุ่มตรงนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเขาจะมีกลุ่มแจก camo กันอยู่เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาได้เลยชื่อว่า camo นะครับแล้วกด Enter แล้วมันก็จะมีกลุ่มนะครับนี่ free camo free camo unlock free glitch camo นะครับเลือกมาสักกลุ่มหนึ่งอ่ะผมเลือกเอา free glitch camo ก็แล้วกัน แล้วก็กด join group นะครับนี่เห็นไหม new group member นะเราก็จะเป็นสมาชิกของกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นมาให้กลับมาที่หน้าล็อบบี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่ปุ่มเดิมนะครับนี่ 6 จุดตรงนี้แล้วก็มาที่โซเชียลนะแล้วก็เข้าไปที่กลุ่มนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีกลุ่ม free glitch camo ขึ้นมาแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับจากนั้นก็มาที่ group detail นะฮะมันจะมีตรงนี้นะคำว่า all member นะครับคลิกเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการโชว์รายชื่อสมาชิกทั้งหมดในกลุ่มเลยนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะมีทั้งหมดเนี่ย120 หน้านะครับต่อไปก็จะถึงวิธีการที่เราจะก๊อปปืนกันแล้วแหละนะครับก็คือให้เพื่อนๆเลือกเข้าไปดูเลยนะครับว่าอยากได้ปืนอะไร อันนี้เป็น Orion ของ M4 ใช่ไหม ไม่เอานะครับ เราจะก๊อปได้เฉพาะปืนที่ตัวละครนั้นถือเท่านั้นนะอ่ะอันนี้ skin สีฟ้านะครับ สวยดีอ่ะสมมติผมอยากได้ปืนกระบอกนี้นะครับ อันดับแรกเลย เมื่อคุณเลือกปืนที่อยากจะได้แล้วนะครับ ให้คุณคลิกที่ปุ่มนี้ครับ ตรงเลเวลตัวละครนะครับ เป็นหัวข้อโปรไฟล์นะครับ คลิกลงมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Edit Emblem จากนั้นมันจะเข้ามาที่หน้า Edit Emblem นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้คลิก back ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคลิก back กลับมาแล้วนะครับ ให้คลิกที่ 3 จุด แล้วก็มาที่โซเชียลนะครับ จากนั้นนะครับมันจะเด้งออกมาที่หน้าล็อบบี้ด้านนอกเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้คลิกที่ 6 จุดตรงนี้ แล้วก็มาที่โซเชียลอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเข้ามาโซเชียลตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวละครของเราเนี่ยมันจะถือปืนที่เราต้องการเมื่อสักครู่นี้แล้ว สังเกตให้ดีนะ เมื่อกี้เนี่ยคือเราเลือกหน้าของโปรไฟล์เพื่อนนะครับที่มันถือปืนกระบอกที่เราต้องการ และพอทุกคนทำตามขั้นตอนที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยพอเข้ามาที่หน้านี้เนี่ยจะกลายเป็นตัวละครเราเนี่ยถือปืนที่ตัวละครเพื่อนในกลุ่มถือเมื่อกี้แทนนะครับพอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ให้คลิกที่ view my profile ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มาที่ edit showcase นะครับแล้วก็เลือกที่ showcase weapon เท่านี้เองนะครับไอ้ปืน showcase weapon ของเพื่อนเนี่ยมันก็จะมาเป็น showcase weapon ของเรา แล้วทีนี้มันจะเป็นขั้นตอนการเซฟไว้ใช้นะให้คลิกที่ Gunsmith นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ save custom mod นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปอันนี้ผมอาจจะพิมพ์ชื่อเข้าไปว่าเป็น blue skin นะครับแล้วก็กด save เรียบร้อยนะครับตอนนี้ blue skin กระบอกนี้เป็นของเราแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆอยากรู้ว่าได้หรือไม่ได้นะครับก็ไปดูกันให้เพื่อนๆ back กลับมาที่หน้าล็อบบี้นะครับแล้วก็เข้าไปดูที่ loadout ของเราก็ได้นะอันนี้ผมจะลองเข้าไปดูนะครับเมื่อกี้เราได้ปืนเป็นอันนี้มาเวล46เนาะ นี่เรียบร้อยแล้ว Blue Skin นะครับเห็นไหมเราก็สามารถใช้งานได้เลยเนี่ยติดตั้ง Blue Skin ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่พอใจชุดแต่งทั้งหลายนะครับก็สามารถตกแต่งได้ยกตัวอย่างผมจะใส่มั่วๆให้ดูใส่บาเรลนะครับใส่เลเซอร์ เลเซอร์ไม่ใส่ดีกว่านะครับ เนี่ยใส่ magazine เพิ่มเติม30 นัดนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยตกแต่งได้ปกตินะครับโดยที่ skin ที่เราก๊อปมาเนี่ยจะยังอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมลองเข้ามาใน firing range ให้ดูนะครับเนี่ย เพียงเท่านี้เองนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาปืนกระบอกนี้ไปใช้ในเกมได้แล้ว และถ้าเพื่อนๆอยากได้ปืนกระบอกอื่นนะครับก็ง่ายๆนะครับก็นั่งเลือกไปเนี่ยอันนี้เป็น M13 skin ของAlchemist นะครับอันนี้ผมมีแล้วอันนี้ผมไม่ต้องการเนี่ยก็นั่งเลือกไปอันนี้ sniper ผมมีแล้วเนี่ยครับแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆก็นั่งเลือกเลยว่าอยากได้ปืนกระบอกไหนนะครับผมเนี่ยกระบอกนี้ผมยังไม่มีนะครับผมอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น LMG นะครับ คลิกที่ Profile Edit Emblem นะครับแล้วก็กด back 1 ครั้งนะครับ ที่6จุดนะครับเลือกที่ Social นะครับนี่เด้งออกมาข้างนอก1ครั้งกด6จุดอีกครั้งแล้วก็โซเชียลอีกทีนะครับก็จะเห็นว่านี่เห็นไหมตัวละครผมถือปืนกระบอกนี้แหละก็คลิกที่ View My Profile Edit Showcase Showcase Weapon Gunsmith นะครับ เรียบร้อย save ผมก็จะพิมพ์ชื่อไปเป็น Orion แล้วกันอ่ะ save ปึ้งเรียบร้อย เท่านี้เองนะครับ ได้ปืนมาใช้แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่ตัวละครของเพื่อนเนี่ยยืนกอดอกนะครับ มันเป็นไปได้หลายอย่างว่าเขาอาจจะถือโล่อยู่นะครับเดี๋ยวผมหาคนที่ยืนกอดอกแป๊บหนึ่งนะ อาจจะนานหน่อย อ่ะโอเค กว่าจะเจอคนที่ยืนกอดอกนะครับ โอเค คนที่เขายืนกอดอกเนี่ยไม่แน่มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะถือโล่อยู่นะครับ วิธีการทำเนี่ยมันจะแตกต่างนิดหน่อยก็คือจากเดิมนะครับ คลิกที่โปรไฟล์ใช่ไหมจากที่คลิก edit emblem เนี่ยให้เรามาคลิกที่ edit calling card แทนนะครับ และวิธีต่อไปก็เหมือนกันนะครับ ก็คือให้ back กลับไปนะครับ กดกลับมาที่โซเชียลนี่ตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะกอดอกตามตัวละครเพื่อนที่เราก๊อปมาแล้วก็ view my profile edit showcase showcase weapon นี่ไงเจอแล้วนะครับ เป็น Riot Shield แบบ Orion นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้คลิกที่ Gunsmith นะครับ แล้วก็ทีนี้ขั้นตอนการเซฟเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันไม่มีปุ่มเซฟเข้ามาใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันมี hotkey อยู่ ถ้าเพื่อนๆเล่นใน PC นะครับ ให้กดเลข1นะบนคีย์บอร์ดนะครับเลข1นะครับปึ้งเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างให้เซฟมานะครับแล้วก็เซฟได้เลยเนี่ยใส่ชื่อโล่ไป เท่านี้เองนะครับง่ายๆนะครับผมตอนนี้ก็ทุกคนก็คงจะมี Orion เล่นกันทั้งเกมแล้วนะครับเพราะว่าฝรั่งเนี่ยทำกันแบบเป็นล่ำเป็นสันมากๆ แต่ขอย้ำเตือนก่อนนะครับว่านี่คือการใช้ glitch หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นการใช้บั๊กนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนมันจะมีความเสี่ยงอันดับแรกแบบเบเบเลยก็คือเขาคงดึง skin คืน ดึง loadout คืน แต่ถ้าแบบร้ายแรงเลยก็คืออาจจะมีโอกาสโดนแบนเพราะฉะนั้นคลิปนี้เอามาสอนทำเฉยๆแต่ว่าถ้าใช้แล้วโดนแบนจะมาว่ากันไม่ได้นะครับตัดสินใจเองนะ โอเคก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Call of Duty วิธีการทำสกิน Orion นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้กันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีเทคนิคดีๆของ Call of Duty มาฝากกันอีกเรื่อยๆแน่นอน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ